อย่าเพิ่ง nerf นะครับ GM ขออนุญาตทำคลิปก่อนพอดีเพิ่งหายเป็นร้อนในนะครับ ก็กดรับไปเลยครับผมโอเค ไปแล้วจ้า พร้อมจะโดนไคจูถล่มหรือยังครับ ทุกคนดูในนี้มีก๊อตจิตัวเล็กนะครับผมแต่ว่าไอ้พวกนี้จะเป็นของปลอมส่วนพี่ของจริง มาดูกันว่าใครจะเป็นคนที่ได้บทนี้โดยพี่เนี่ยจะต้อง แย่งมาให้ได้เพราะว่ารอบนี้เราเอาบทบาทไคจูมามีไดโนเสาร์แคะด้วยจะดังเหมือนฮิปโปแคะปะเนี่ย ในที่สุดก็ได้มาแล้วครับผมไคจู ดูแอคท่ารอบนี้มันเป็นเกมของพี่ไอ้น้อง มันเป็นเกมของพี่ ยิ่งกำจัดผู้เล่นได้มากเท่าไหร่ skill การเป็น skill แปลงร่างเราจะยิ่งเร็วมากขึ้น ตอนนี้ต้องฆ่าก่อน โอเคอยากแปลงร่างแต่แปลงร่างไม่ได้ต้องฆ่าคนก่อน นี่ไงเอ้ยไอไดโนเสาร์เทียมมานี่มานี่มานี่ มาเป็นเชื้อเพลิงให้พี่หน่อยไอ้น้อง ตาย ชน เลเซอร์ หลบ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 ต้องฆ่าต้องฆ่าต้องฆ่า ฆ่าฆ่าฆ่าไปอีก ได้ไม่อีก เตรียมตัวยิงเลเซอร์ เฮ้ยโกงโกงโกงไหนใครมาซ่อมไฟไหมจ๊ะ เฮ้ยมันฆ่าไม่ได้ กลับร่างเดิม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  โอเคเนียนกริปครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็แก้ไฟ หู50 วิเลยเหรอพี่บ่าว กูเพิ่งได้บท ไอ้ มึงเอาบทกูไปทำไม คือแบบพี่สุ่มกว่าจะได้อ่ะโอ้ มึงมาแย่งไปแบบนี้เลยเหรอโอ้คนอื่นเขาแบบสุ่มเล่นกว่าจะได้ตั้งนานไอ้นี่มาพัวเดียวได้เล่นเลยฆาตกรปิดไฟให้ ขอป้า จังหวะนี้หวัดดีครับผม เมื่อกี้ อยู่ข้างล่างใช่ไหมจ๊ะ หวัดดีครับน้องตายไหมไม่ตายครับ เฮ้ยมันลงท่อได้ไหมเนี่ย ลากตัวไป โอ้โหเว็บแรกเรายังฆ่าใครไม่ได้นะครับ
ผมเกือบโดนไคจูฆ่าผมเกือบโดนไคจูฆ่า
ผมตายแล้ว
สีน้ำตาลครับสีน้ำตาลเป็นน้ำตาลน้ำตาล
เปิ ด
ติดตามครับ
มาแล้ว
สีฟ้ามิ้นมันคือตอนเนี้ยสีฟ้ามิ้นเนี่ยมันผวาเว้ยโดนไคจูคุกคาม
น้ำตาลหมดเลยครับ น้ำตาลครับน้ำตาลน้ำตาลฆาตกรครับน้ำตาลเลยครับ โอ้โหน้ำตาลครับ น้ำตาลตาลน้ำตาล
ฮะ
อะไรน้ำตาลอะ
แล้วจะดูก็มาจะปัก
สรุปสีอะไร
น้ำตาลครับพี่น้ำตาลครับน้ำตาล
บวนอะไร ตัวอื่นไปมาเด
น้ำตาลตายแล้วนะเพื่อน
น้ำตาลน้ำตาล
อร์ เจอ
หมายถึงสีกากีใช่ไหมปะโหวตให้
น้ำตาลใช่ไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่มีใครสงสัยเรานะครับ เอาเป็นว่าโหวตตัวนี้ไป กากีรอดส่วนมากโหวตข้าม
อย่างเอฟเฟกต์
คูลดาว33 วิ ถือว่าไม่ถือว่านานเกินไปนะก็ถือว่าพอดีอะกับไคจู แม่ต้องรีบเล่นก่อนละก่อนที่มันจะโดน nerf โอเคเนียนทำ quest สวัสดีน้องตรงนี้มีใครเปล่าเฮ้ยแฝงปิดไฟอะเฮ้ยเราแปลงร่างได้แล้วนี่หว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับไม่มีคนนะยังไม่กดแปลงร่างนะ เอ้ยรู้แล้วต้องรีบไปห้องไฟต้องรีบไปห้องไฟ หวัดดีจ้าหวัดดีชนเฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนเร็ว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 อีกเสร็จไปหนึ่งเตะไปอีกเฮ้ยโกง วิ่งหนีเหรอครับ จอมมาเหรอเฮ้ย ชนมา ชนเฮ้ยโกง วิ่งยาวๆเลยวิ่งยาว แฝงไปเนี่ยมุดท่อแฝงมุดท่อหนีไปเนี่ยลูกศรแบบสลับไปมาอย่างงี้ หวัดดีน้องหวัดดีหวัดดีหวัดดีโอ้ กอง ข้างหน้าโดนสาบตายตายอุ้ยตายหมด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 ตัวท้าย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 โอ้1 นาที เล่นในยาวๆหวัดดีครับน้องหวัดดีอัศวินรัตติการไอ้หมอชุบขึ้นมาปะเนี่ยไอ้น้องตัวสุดท้ายปะเนี่ยตัวสุดท้ายปะเนี่ยตัวสุดท้ายปะเนี่ย ลาก่อน วิ่งเร็วเกิน วิ่งอยู่ฮะวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ วิ่งอยู่ โอ้ยมันมุดทอหนี โอ้โห สุดท้ายครับ โดดท่อโดนช้างประปาตาย <laughs> โคตรโกง ฆ่าทีเดียวแบบ เน่าทั้งยานน่ะ <laughs> อย่างโกงอ่ะ พอดีว่าเราก็ไม่ได้แต่งตัวแบบนี้แบบว่านานมากแล้วนะครับเพราะว่า เวลาพี่ไปทำคลิปเนี่ยพี่ไม่ได้แบบปลอมตัวไปซะมากกว่า เดี๋ยวมันจะมีพวกรู้ดีนะ สวัสดีครับน้อง สวัสดี เราต้องหาฝูงชนนะครับ เราต้องหาฝูงชนสวัสดีครับ ดีสวัสดีจ้ะ ไปทางนู้นเหรอคาดเดาแบบ300สวัสดีจ้ะข้างล่างไดโนเสาร์ปลอมไดโนเสาร์ปลอมโอ้ยโอ้ยหยุดเวลา <laughs> เอ็งคิดว่าเอ็งจะรอดเหรอไอ้ดองไอ้ดองไอ้ดองหยุดเวลาก็ไม่รอดไอ้ดอง
เชี่ยชิบหายหมดแล้ว
คาดเดา แบะ สวัสดีไอ้น้อง ว่าไง ว่าไงน้องเอ็งไม่รอดหรอไอ้น้องจะตายขาดแล้ว เอ้ยไม่โดน ไม่โดนไม่โดนไม่โดน <laughs> หลบเองด้วยเหรอเฮ้ย step มันเยอะ step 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 เยอะ เฮ้ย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  เดี๋ยว ชน ไอ้เดี๋ยว เราต้องรีบนะไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องจะระเบิด
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มันมาแล้ว ดักหน้าครับ
มันมาก่อน
เศษไปหนึ่งอุ้ยเฉียดเฉียว เฉียดเฉียด วิ่งช้าไปเป้า ดักหน้าแล้วดักหน้า ปับ ผมไม่โดน หวัดดีกบกบกบโอ้ยไม่ทัน
รู้สึกตกใจนิด
โอ้โห
เป็นลาตู
โอ้ๆไอ้ตัวแฝงมันโดดท่อได้อะแม่งโดดท่อหนีเลยไอ้คนนึงอ่ะ
เย่สิ
เรียบร้อยเลยอ่ะ
ชมพูมันตายได้ไงเอเซน
โอเคครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับนี่ก็จะเป็นเพียงจุดอ่อนจุดหนึ่งนะครับของไคจูนะส่วนมากเนี่ยจะทำให้แฝงแบบเล่นง่ายขึ้นนะครับเนื่องจากว่าคำแค่ปฏิกรณ์เนี่ยไคจูมันจะไม่สามารถแก้ได้นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน
No witnesses. Success.